เบ้เบ้ เบ้ เบ้เบ้เบ้
ตัวนั้นใหญ่กว่า
เดินทางมา เร็วเร็วเร็ว นี่มา
มา
เร็วโชว์ตัวแน่ ตัวเธอตัวนี้ตัวแม่ แบบพี่ดีขนาดเลย อันนี้จะเป็นการไถ ไถ อ่า อีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะเก็บ อ่า เป็นพื้นที่เก็บลำมันของเราเนาะค่ะ เก็บ เก็บลำมันไว้เนาะค่ะ หลังจากที่เราไปตัดลำมันมาเนาะค่ะ ก็จะเตรียมพื้นที่ เก็บลำมันไว้ท่า ปลูกในฤดูฝนเนาะค่ะ ก็ คาดว่าจะประมาณ อีกจักสองสามเดือนเนาะค่ะ ฝนมาเราก็คือ เตรียมพร้อมปลูกค่ะ อันนั้นจะเป็นมันที่เราปลูกเนาะค่ะ ที่เราปลูก อ่า เดือนพฤศจิกาเนาะค่ะ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะเราก็ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยน้ำให้เพิ่นเนาะ ก็ไถ เพื่อที่จะเมี้ยนลำมันเราเนาะค่ะ จะ จะประมาณนี้ค่ะ อ่า รถของเราก็อยู่ที่ห้าสิบแรงเนาะค่ะ เอส พี ห้าสิบ อ่า ห้าสิบ เอส พี เนาะค่ะ ห้าสิบ เอ้อ เนอ เอ๊ย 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 อิหยังเกาะ เพิ่นว่าอิหยัง บ่แม่น ห้าสิบ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี โอ้ย ซั่วสิเว้าได้ อ่า เพิ่งออกมาได้ประมาณหกเดือนแล้วเนาะค่ะ รถเรา ก็เอามาหาอยู่หากินเนาะค่ะ ใช้งวดเพิ่นแหน่ก็เหลือนั้นก็จั่งได้ใช้เนาะค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ชาวไร่ชาวนา ไถมา น่าจะเก็บไว้หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพื้นที่ปลูกมันเราก็อยู่ประมาณ สิบไร่เนาะค่ะ ปีนี้น่าจะเฮ็ดน้อยลงแหน่ เพราะว่าราคามันก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะ เราก็บ่เฮ็ดหลาย เอาสิบไร่พอปีนี้ ก็ดีกว่าเราบ่เฮ็ดเนาะ อันนี้จะเป็นหญ้าให้วัวเรานะคะ บ่ได้ตัดเพิ่นจักเทื่อ บ่ได้ปล่อยวัวมากินทางนี้จักเทื่อเนาะค่ะ อ่า เราก็จะไปเอาวัวมาเข้าคอกกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เนาะ รู้เป็นแพงเขาเนี่ยเนาะ <laughs> อาๆๆ
ก่อน